กูจะโหวตพี่มั่ง ไม่เชื่อไอ้สัตว์ ไม่เชื่อ
รอบ
ไม่เว้ยพี่เอส่วนตัวเฮีย คือเป็นการส่วนตัวแบบเปิดประเด็นเว้ยมันก็ทำให้นี้แล้วมันทำให้แย่แล้วเว้ย ไม่ได้ยืนเฮียอะไรเลยกูเพิ่งเดินลงมาพวกมึงเจอศพกันแล้วกูยืนกูยังแบบเดินวนอยู่เลย
ผมใช้ Time Stone แล้วมีมากกว่า 39,000 กว่า pattern แต่ว่าไม่มีแม้แต่ pattern เดียวเลยที่ผมไม่โหวต
เห็นยัง คือถ้าพี่ส่วนตัวกับผม มันได้เวลาแล้วเหรอ จะโหวตพี่ตั้งแต่แรกเลยอย่างนี้ กูจะเกลียด
เกี่ยวมาตัว
ตอนนะ
เจนมึงมีอะไรจะพูดเปล่าเจน เพราะตะเกียกูเห็น เบนซ์อะยืนอยู่ในห้องนั้นเลยเว้ยแล้วก็กูก็เพิ่งวิ่งหนีเบนซ์มาเพราะกูนึกว่าเบนซ์มีอะไรแล้วก็มึง เดินมาพอดีเลยมึงมีอะไรจะพูดเปล่า ต้องจะแปล report ทำไมวะเพื่อน
แต่ผมมี information ที่ถูกต้องผมมี information ที่ถูกต้อง
เฮ้ยอัน แต่ report ถ้าไม่ใกล้ศพมันกดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
นี่ผมมี information ที่ถูกต้อง
ครับครับพี่เอ
ผมเห็นศพแล้วแต่ผมกด report ไม่ทันจินน่ะ report จากฝั่งขวาถูกไหมผมมาจากฝั่งซ้ายจิน report ก่อนถูกไหม
อ่า
อ่า ตอนผมเดินมาฝั่งซ้ายอ่ะมีคนวิ่งวิ่งหนีออกมาจากศพหนึ่งคน ก็คืออาบอง
พูดจบ
โอเคถ้า
พูดหมดเลย
ผมเชื่อพี่เอครับเพราะว่าไอ้จินอ่ะมันเดินมาจริงๆแต่คือผมยังให้โอกาสมันพูดอยู่
งั้นผมจะรู้ได้ไงว่าจินเดินมาจากฝั่งขวาเพราะว่า ผมเดินมาจากฝั่งซ้ายครับ และคนที่เดินอยู่ตรงศพคืออาบอง อาบองเหมือนวิ่งหนีออกมาจากศพเลยครับ Justice.
ถ้ามีอีกคนนึงก็น่าจะเป็นไอจิน ครับพี่เอ
ผมเช็คดูว่ามีใครตายเพิ่มไหม มีแค่ผมพีทแล้วก็จินที่ว่ามาแก้ไอ sabotage แต่ทำไมอีกสองคนไม่มาครับอยู่ตรงไหน
ผมล็อกโดนล็อกอยู่ห้องใหญ่ทางขวาล่างอะครับ
โต พี่ผมพูดจริงๆเลยครับตรงๆเลยนะพี่ผมแม่งไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยว่ะ แบบเนี้ย วิ่งหาแต่ไอ้อะไรที่มันมีเหลืองๆอะ
แล้วผม
อย่างไอ
มันน่า
ว่าพี่เอที่พี่เอสีเขียวอะ
อ๋อ
ค่อนข้าง safe เพราะว่าวิ่งสวนกันตอนทำ
มันน่าแปลก
task ตลอด
ใช่ผมกับอิเล็กทริกวิ่งสวนกันตลอดเลยพี่
เมื่อกี้เราสามคนแก้ไอ้ alert ข้างบนอะอยู่ด้วยกันปลอดภัยละ
มันน่าแปลกมากเลยนะครับที่เอไม่รู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรแต่ จะบอกว่าจินเป็นคนฆ่าคนแรกตอนแรก รู้เยอะมาก
ไม่แต่อย่าลืมว่า
ก็เออมันไม่รู้แบบนี้ไงพี่
ฆาตกรก็กดแก้เองได้นะ
แบบนี้ผมไม่รู้ไงพี่ผมไปซื้อเมื่อวานเนี่ย ผมก็เล่นแค่ไอ้ map ตะกี้เนี่ย map เดียวอะ ผมยังไงผมก็โหวตในจินอะตะเกีย
เอาจินเอาทีละคนอ่ะมึงโหวตใครเนี่ยกูเอาด้วย
แม่งยืนอยู่ตรงนั้นอะ กูโหวตจินกูโหวตจิน
ผมโหวตเอเพราะว่า
พี่โหวตใคร เอาทีละคนพี่เอาใครพี่
คนฆ่าศพนั้นไม่น่าไม่ใช่จินชัวร์เป็นอาบอง
ไม่พี่เอเอาใครโหวตใครผมจะได้กด
ผมโหวตเอไง
โอเค
ไม่เกมจบแล้ว
อ่ะก็ผมมั่นใจพี่เอไม่ใช่ตัวลายอะ
ใช่เพราะกูไม่ได้ทำอะไรเลย ฮ่า
ผิดผิดผิด
ลุล
โอ้ no
ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าจิน
พี่พี่โหพี่จินแล้วเมื่อกี้ผมยืนรอจะกด emergency อยู่แล้วพี่มา sabotage
คือพี่เออ่ะพาเกม fail เว้ยจริงๆอ่ะชนะแล้ว เหี้ยช่วยจินเฉย
ผมงง
เอ เอแม่งกำลัง
งงความอยู่ๆผมก็เป็นศพเฉย
จะสังหารจินแล้วพี่เอ แล้วแบบ พี่เอแม่ง